สวัสดีค่ะ Topsib เบียนเสียงที่คุณคุ้นเคยและชื่นชอบกลับมาแล้วนะคะชายคนนี้คือ Rasputin ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หนวดเขารกรุงรังและพฤติกรรมที่แปลกประหลาดทำให้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถเข้าถึงพระราชวังอันหรูหราของรัสเซียได้เพราะแทนที่ผู้คนจะกลัวกลับหลงรักเขาไม่นานเขาก็กลายเป็นที่ปรึกษาของราชวงศ์ที่ได้รับการไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่งเพราะว่ากันว่าได้ช่วยโอรสองค์สุดท้องของพระเจ้าซาร์นิโคลัสให้รอดพ้นจากโรคร้ายด้วยพลังการรักษาแบบลี้ลับแต่หลายคนกลับเชื่อว่าเขาเป็นแค่คนนอกรีตแต่นี่ไม่ใช่ตำนานแต่มันคือประวัติศาสตร์รัสเซียที่ไม่อาจลืมเลือนดังนั้นความจริงแล้วเขาเป็นนักบุญตัวจริงหรือแค่เป็นนักต้มตุ๋นอันชาญฉลาดที่หลอกลวงทั้งจักรวรรดิมันเริ่มกันเลย ชีวิตในวัยเยาว์ของกริกอรี Rasputin แล้วชายคนนี้เป็นใครกันนะแน่นอนว่าที่มาของคนที่ทรงอิทธิพลเช่นนี้ต้องไม่น่าธรรมดาเลยใช่ไหมความจริงก็คือมันเริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย Rasputin เกิดในหมู่บ้านเล็กๆในไซบีเรียที่ชื่อโปคอฟสโกเยซึ่งตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของเขตทูแมนในรัสเซียภูมิภาคนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดในโลกอุณหภูมิสามารถลดลงถึง-40และพายุหิมะก็รุนแรงสุดขีด ในช่วงฤดูหนาววันที่ 21 มกราคม 1869 กริกอรี Rasputin เกิดในครอบครัวชาวนาธรรมดาธรรมดาเขามีพี่น้องหลายคนแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รอดชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารกเช่นเดียวกับเด็กส่วนใหญ่ในสมัยนั้น Rasputin เติบโตขึ้นโดยได้รับการศึกษาเพียงเล็กน้อยเขาแทบจะอ่านหรือเขียนหนังสือไม่ได้แต่มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเขาชาวบ้านเมาท์มอยกันว่าเขาสามารถหาของที่หายไปได้หรือแม้แต่บอกชื่อโจรเพียงแค่ดูของเหล่านั้นซึ่งชาวบ้านไม่แน่ใจว่าจะต้องตื่นเต้นหรือหวาดกลัวดีแต่สำหรับ Rasputin แล้วเขาดูเหมือนจะชอบสิ่งนี้เอามากๆแต่ความชื่นชมกลับกลายเป็นความน่าสงสัยอย่างรวดเร็วเมื่อเขาโตขึ้น Rasputin เริ่มดื่มเหล้าอย่างหนักมีเรื่องทะเลาะวิวาทและแอบขโมยของจากเพื่อนบ้าน แล้วอยู่ๆเมื่ออายุ 19 ปี Rasputin กลับดูสงบลงอย่างน่าประหลาดเขาแต่งงานกับหญิงในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อปาสคอปยาเฟโอโดรอฟนาและพวกเขามีลูกด้วยกันทั้งหมด 6 คนแม้ว่าจะมีเพียง 3 คนที่รอดชีวิตจนเป็นผู้ใหญ่เอาจริงๆถ้ามองจุดๆนี้ทุกอย่างดูเหมือนว่าชีวิต Rasputin กำลังจะลงหลักปักฐานแต่เขาก็สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งหมู่บ้านอีกครั้งเมื่ออายุ 28 ปีเขาได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์และลูกๆของเขาเพื่อออกเดินทางไปยังโบสถ์เซนต์นิโคลัสซึ่งเป็นสถานที่แสวงบุญทางจิตวิญญาณที่อยู่ห่างออกไปกว่า 500 กิโลเมตรการตัดสินใจครั้งนี้เพียงครั้งเดียวได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับ Rasputin และจักรวรรดิรัสเซียไปตลอดกาล จากชายศักดิ์สิทธิ์พเนจร สู่นักบุญในพระราชวัง หลังจากใช้เวลาหลายเดือนที่โบสถ์เซนต์นิโคลัส ในที่สุด Rasputin ก็ได้กลับมายังหมู่บ้านของเขา แต่ไม่มีใครจำเขาได้อีกแล้ว เขาดูเหมือนคนบ้า ตาพร่ามัว ผมยุ่งเหยิง หนวดเครารุงรัง และดูเหมือนไม่อาบน้ำตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านไป เขาไม่ใช่คนขี้เมาจอมก่อเรื่อง แบบที่ทุกคนคุ้นเคยอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เขาปฏิเสธแอลกอฮอล์หันมากินมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งในไซบีเรียถือเป็นเรื่องแปลกมากเพราะเนื้อและวอสกาไม่ได้เป็นเพียงแค่ของกิน แต่พวกมันคือการเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ เขาเริ่มอ่านหนังสือได้ และใช้เวลาหลายชั่วโมง เพียงแค่สวดมนต์ ในตอนแรกชาวบ้านซุบซิบกันว่าเขาอาจเสียสติไปแล้ว แต่ไม่นานนัก ชาวบ้านก็เริ่มเล่าลือกันว่า เขาสามารถมองเห็นอนาคต และรักษาคนป่วยได้เพียงแค่สัมผัสและสวดมนต์ บางคนสาบานว่าแค่สบตาเขาก็สามารถทำให้พวกเขาตกอยู่ในภวังค์เกิดอะไรขึ้นกับเขาในโบสถ์นั้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ เมื่อชื่อเสียงของเขาเริ่มดังกระฉ่อนในหมู่บ้าน Rasputin ก็ไม่ได้ตั้งรกรากที่นั่น เขาได้ออกจากบ้านอีกครั้ง และกลายเป็นสตานิก หรือชายศักดิ์สิทธิ์ผู้แสวงหาจิตวิญญาณ เขาเดินทางหลายพันกิโลเมตรทั่วจักรวรรดิรัสเซีย เพื่อเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และไปจนถึงภูเขาเอทอสในกรีซ ซึ่งเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ผู้คนตลอดการเดินทางต่างบอกว่าเขาสามารถสวดมนต์ได้หลายชั่วโมง โดยไม่หยุด แม้จะอยู่ในพายุหิมะที่หนาวเหน็บทำให้ฝูงชนจำนวนมากต่างมารวมตัวกัน เพราะหลงใหลในศรัทธาอันแรงกล้าของเขา โดยเฉพาะผู้หญิง แม้ว่าชายลึกลับผู้นี้จะมีสุขอนามัยที่น่าสงสัย แต่หญิงสาวก็อ้างว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักบุญผู้บ้าคลั่งผู้นี้ เมื่อกลับมาที่เมืองโปคอฟสโกเย Rasputin ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญทางจิตวิญญาณ ที่มีผู้ติดตามและภักดี เขายังเปลี่ยนห้องใต้ดินของพ่อให้เป็นโบสถ์และเริ่มจัดการชุมนุมลับๆ สาวกที่เป็นผู้หญิงจะอาบน้ำให้เขาก่อนการประชุมและร้องเพลงแปลกๆ ชาวบ้านและนักบวชในพื้นที่บางคนต่างรู้สึกหวาดกลัว เพราะข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย การประกอบพิธีได้รับอิทธิพลมาจากนิกายต้องห้าม ครีสติ ซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาสุดโต่งที่ขึ้นชื่อเรื่องพิธีกรรมรุนแรงและการเต้นรำอย่างบ้าคลั่ง แต่ยิ่งข่าวลือแพร่สะพัดไปมากเท่าไร ก็ยังมีผู้คนมาเยี่ยมเยียนเขามากขึ้นเท่านั้น สตรีผู้มั่งมีจากเมืองห่างไกลต่างพากันมาแสวงบุญเพียงเพื่อจะมาพบเขา โดยพวกเธอหลงใหลในคำสัญญาว่าการสัมผัสเขาสามารถชำระบาปของพวกเธอได้ แล้วในที่สุดนักบวชผู้บ้าคลั่งที่ไม่เคยอาบน้ำก็ได้รับจดหมายแนะนำจากผู้นำทางศาสนาท้องถิ่น เป็นคำเชิญไปยังเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เมืองหลวงอันหรูหราของจักรวรรดิรัสเซียในสมัยนั้น แม้จะได้เข้าสังคมชั้นสูง เขาก็ยังปฏิเสธการทำความสะอาดตัวเอง เขาสวมเสื้อผ้าชาวนา ผมยาวมันเงา ไว้เครายาวรุงรัง และยิ้มด้วยฟันที่เหลืองคล้ำ ในงานเลี้ยงอาหารค่ำของราชวงศ์ เขากินอาหารด้วยมือ เลียช้อนเสิร์ฟ และเช็ดหน้าด้วยผ้าปูโต๊ะอันหรูหรา แต่ถึงอย่างนั้นผู้คนก็ยังหลงใหลในตัวเขา บอกว่าเขาเป็นคนจริงใจ และยังพูดกันว่าในดวงตาของเขามีพลังสะกดจิตที่แปลกประหลาด ราวกับว่าเขาสามารถมองทะลุคุณไปได้ แต่ทำไมผู้ปกครองของจักรวรรดิอันกว้างใหญ่จึงต้องโหยหาชาวนาผู้ลึกลับ ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงผู้นี้ พวกเขาเห็นอะไรในตัว Rasputin มาติดตามเรื่องราวกันต่อไป จากชาวนาสู่การครองอำนาจ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายน 1905 ที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ Rasputin ถูกแนะนำให้รู้จักกับราชวงศ์โดยบิชอปทีโอแฟเนส ซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักรที่ได้รับความเคารพอย่างสูง และเชื่อว่า Rasputin เป็นคนของพระเจ้าที่แท้จริง ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าราชวงศ์เพียงแค่กำลังไล่ตามกระแสจิตวิญญาณในยุคใหม่อยู่หรือเปล่า มันไม่ใช่เลย พวกเขามีเหตุผลที่ดีมาก พวกเขามีลูก5 คน แต่บุตรชายเพียงคนเดียว พระนามว่าอเล็กเซ่ เชื่อกันว่าเขาต้องคำสาปด้วยโรคแห่งราชวงศ์ ตั้งแต่เขายังเป็นทารก แม้แต่การกระแทกเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้เลือดออกภายในได้ อาการของเขารุนแรงมาก จนครอบครัวกังวลว่าเขาอาจจะไม่รอดจากวัยเด็ก สำหรับพระนางซารีนาอเล็กซานดา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรักที่แม่มีต่อลูกชายเท่านั้น แต่นี่เป็นเรื่องอนาคตของราชวงศ์โรมานอฟ พอถ้าอเล็กเซ่หมดลมหายใจ สายเลือดโรมานอฟ และการปกครองจักรวรรดิ300 ปี อาจสูญสิ้นไปในชั่วข้ามคืน ดังนั้นเมื่อ Rasputin เข้ามาในวัง เขาไม่ใช่แค่นักบวชที่ยังมีข้อถกเถียง แต่เป็นความหวังสุดท้าย เพราะพวกเขาเชื่อว่า Rasputin มีพลังในการรักษาโรคได้จริงๆ หากคุณคิดว่า Rasputin เป็นเพียงนักต้มตุ๋นผู้เชี่ยวชาญ แต่คราวนี้เขาไม่ได้สะกดจิตชาวบ้าน หรือทำให้สุภาพสตรีในสังคมหลงไหล นี่คือบุตรชายของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ซึ่งป่วยหนัก อเล็กเซอายุเพียง3 ขวบ เขาล้มลงในสวนสาธารณะ แม้จะไม่ร้ายแรงมากนัก แต่กลับทำให้เขาเลือดออกภายในอย่างรุนแรง แพทย์ในราชวงศ์ลองทุกวิถีทาง แต่กลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง ด้วยความสิ้นหวัง พระนางอเล็กซานดาจึงส่งโทรเลขไปหา Rasputin เขามาถึงพระราชวัง โดยไม่ได้ใช้เครื่องมือใดๆ เพียงแค่สวดภาวนา บอกอเล็กเซว่าความเจ็บปวดจะผ่านไป แล้วแนะนำให้เขานอนพักและขอบคุณพระเจ้า แล้ว Rasputin ก็กลับไปง่ายๆแบบนั้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น อาการบวมของอเล็กเซลดลง และในวันถัดไปเขาก็สามารถลุกขึ้นนั่งได้ แพทย์ทุกคนพูดไม่ออก และพระราชวงศ์ต่างช็อกตาค้างกันเลยทีเดียว ถ้าคุณคิดว่านั่นเป็นแค่โชคชะตา ให้ฟังเรื่องนี้ 5 ปีต่อมา ในระหว่างการล่าสัตว์ที่เมืองสปาลา ประเทศโปแลนด์ อเล็กเซ ซึ่งตอนนั้นอายุ 8 ขวบ ล้มลงอีกครั้ง คราวนี้การบาดเจ็บทำให้เกิดเลือดออกภายในช่องท้อง ขาทั้งสองข้างของเขาเป็นอัมพาต สถานการณ์เลวร้ายขณะที่ราชวงศ์เริ่มเตรียมแถลงการประกาศการสวรรคตของเขา แม้แต่บาทหลวงยังเตรียมทำพิธีกรรมสุดท้ายให้เขาแล้ว อีกครั้งที่พระนางอเล็กซานดราส่งคนไปหา Rasputin ซึ่งในขณะนั้นอยู่ไกลออกไปหลายพันกิโลเมตรในไซบีเรีย Rasputin ตอบว่าพระเจ้าเห็นน้ำตาของเจ้าและได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว อย่าโศกเศร้าไปเลย เด็กน้อยจะไม่เป็นอะไร และ Rasputin ยังบอกกับแพทย์ว่าปล่อยให้เด็กน้อยได้พักผ่อน อย่ารักษาอะไรเพิ่มเติม และในวันนั้นเองอเล็กเซเริ่มฟื้นตัว ว้าว และมันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ไม่ว่าจริงๆแล้วจะมีเหตุผลอะไร แต่สำหรับราชวงศ์โรมานอฟ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือปาฏิหาริย์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Rasputin ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ราชวงศ์โรมานอฟ มอบของขวัญและเงินทองมากมายให้เขา และพระนางอเล็กซานดราเริ่มเห็นเขาเป็นนักบุญศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าส่งมา และเรียกเขาว่าเพื่อนของเรา ในไม่ช้า Rasputin ก็ไม่ได้แค่คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพของอเล็กเซย์อีกต่อไป เขาเริ่มให้คำแนะนำในทุกเรื่อง แม้แต่การเมือง และแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับเขา สังฆราชแห่งคริสตจักรออร์โธดอกซ์รัสเซีย เปิดการสอบสวน โดยกล่าวหาว่า Rasputin เกี่ยวข้องกับนิกายคริสติที่นอกรีต แต่พระเจ้าซาร์นิโคลัสได้ปิดการสอบสวนทันที นอกกำแพงพระราชวัง ชื่อเสียงของ Rasputin ก็ไม่แผ่ว เพราะมีข่าวลือเรื่องอื้อฉาวเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือว่าเขาดื่มเหล้า เจ้าชู้ และทุจริตไปทั่ว หลายคนเรียกร้องให้เนรเทศเขาออกจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แต่เขาก็ยังได้รับการปกป้องจากราชวงศ์แทบทุกกระเบียดนิ้ว เพราะสำหรับพระนางอเล็กซานดราเขาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับลูกชายของเธอ และสำหรับจักรวรรดิ แต่การคุ้มครองนี้จะยาวนานได้สักแค่ไหนกันเชียว เพราะโลกภายนอกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในปี 1914 สงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุขึ้นทั่วทวีปยุโรป และพระเจ้าซาร์นิโคลัส ซึ่งเชื่อว่าเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ที่ต้องนำทัพด้วยตนเอง จึงได้ออกจากเมืองหลวงเพื่อนำกองทัพออกไปสู้รบ นั่นหมายความว่าพระนางอเล็กซานดรากำลังครองอำนาจบริหารจักรวรรดิด้วยตนเอง และข้างๆของพระนางมีเสียงกระซิบอยู่ตลอด ทั้งคอยชี้แนะและมีอิทธิพลต่อทุกการเคลื่อนไหว นั่นก็คือ Rasputin นี่คือช่วงเวลาที่เขาได้กลายเป็นเงาที่ปกครองรัสเซียอย่างแท้จริง จักรวรรดิรัสเซียภายใต้เงาของ Rasputin แล้วพระนางอเล็กซานดราปกครองจักรวรรดิอย่างไรกัน ในขณะที่ Rasputin กระซิบคำแนะนำให้ พูดตามตรงเมื่อถึงตรงนี้สิ่งที่เรียกว่าโชคดีของ Rasputin ได้หมดลงแล้ว ต้องยอมรับว่ารัสเซียในตอนนั้นอยู่ในจุดวิกฤตเพราะถูกบดขยี้ด้วยความไม่เท่าเทียม การคอร์รัปชัน และความวุ่นวายทางเศรษฐกิจที่สะสมมาหลายทศวรรษ จากนั้นก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างล่มสลาย หลายเมืองประสบปัญหาขาดแคลนอาหาร กองทัพพังทลาย ขณะที่ชื่อเสียงของราชวงศ์ก็เสื่อมถอยลงทุกวัน ในบรรยากาศเช่นนี้ ข่าวลือเกี่ยวกับการปฏิวัติเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพระเจ้าซาร์นิโคลัสออกไปนำทัพเอง แล้วพระนางอเล็กซานดราจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร คำตอบคือหายนะ ภูมิหลังเชื้อสายเยอรมันของพระนางกลายเป็นจุดอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามกับเยอรมนี ไม่นานข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดว่าพระนางอาจเป็นสายลับของเยอรมัน แต่เหตุใดกันแน่ที่จุดชนวนให้เกิดความขัดแย้ง แทนที่จะไว้วางใจรัฐมนตรีหรือนายพล พระนางอเล็กซานดราเลือกที่จะพึ่งพาเพื่อนคนดีคนเดิม Rasputin นักบุญชาวนาคนนี้ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจครั้งสำคัญของจักรวรรดิ และเรื่องอื้อฉาวก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีข่าวลือว่า Rasputin มีความสัมพันธ์กับพระนางอเล็กซานดราบางทีอาจไม่ใช่เรื่องจริง แต่ความจริงนั้นกลับไม่สำคัญอีกต่อไป เมื่อราชวงศ์ที่อยู่ในสภาพเปราะบางอยู่แล้ว กลายเป็นประเด็นร้อนของทุกบทสนทนาที่กระซิบกระซาบกันบนท้องถนน หลายคนเชื่อว่าทางออกเดียวคือการกำจัด Rasputin อย่างเด็ดขาด ในวันที่ 29 มิถุนายน 1914 ขณะที่ Rasputin กำลังไปเยี่ยมหมู่บ้านของเขา ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ คิโอเนีย กูเซวาเข้ามาขอทาน ขณะที่ Rasputin กำลังหยิบเงินให้ เธอก็ดึงมีดสองคมออกมาแทงเขาที่ท้องของเขา เขาล้มลงและเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก หลายคนคิดว่าเขาน่าจะไม่รอดชีวิต แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเขาก็หายดีแบบครบ 32 กูเซวาอ้างว่าเธอลงมือคนเดียว เพราะเชื่อว่า Rasputin เป็นศาสดาตัวปลอม แต่ Rasputin และคนอื่นๆ สงสัยว่าเธอกำลังทำงานให้กับคู่แข่งทางศาสนาที่กลัวอิทธิพลของเขา การรอดชีวิตจากการโจมตียิ่งทำให้ตำนานของเขายิ่งลึกขึ้นไปใหญ่ เขากลับเข้ามาพักที่พระราชวังด้วยพลังอำนาจที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ภายใต้อิทธิพลของ Rasputin พระนางอเล็กซานดราเริ่มปรับโครงสร้างรัฐบาลอย่างน่าเวียนหัว คนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่มีคุณสมบัติและขาดประสบการณ์ หรือได้รับการแต่งตั้งเพียงเพราะ Rasputin ชอบพวกเขา ชนชั้นสูงเฝ้าดูพายุแห่งความวุ่นวายในการบริหารครั้งนี้ด้วยความหวาดหวั่นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในบรรดาพวกเขามีเจ้าชายเฟลิกซ์ ยูซูพอฟ ขุนนางผู้มั่งคั่งที่แต่งงานกับหลานสาวของพระเจ้าซาร์นิโคลัส เขาและคนอื่นๆเชื่อว่าต้องหยุดนักบุญบ้าคนนี้ก่อนที่เขาจะทำลายจักรวรรดิให้แตกแยก แต่จะฆ่าคนที่ดูเหมือนจะฆ่าไม่ตายได้อย่างไร ยูซูพอฟจึงต้องคิดแผนการซับซ้อน เขาได้เชิญ Rasputin ไปที่พระราชวังของเขา โดยอ้างว่าภรรยาของเขาต้องการพบ ซึ่งอันที่จริงแล้ว เธอไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ พวกเขาเสิร์ฟไวน์และเค้ก ซึ่งทั้งหมดเต็มไปด้วยไซยาไนด์ในปริมาณที่มากพอจะฆ่าผู้ชายได้หลายคน Rasputin กินดื่มหัวเราะ และไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือเป็นไปได้ไงเนี่ย ด้วยความตื่นตระหนกเริ่มเกิดขึ้น ยูซูพอฟจึงหยิบลูกโม่และยิง Rasputin ที่หน้าอกในระยะเผาขน เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน ไปบอกกับคนอื่นๆว่าภารกิจสำเร็จแล้ว แต่เมื่อเขากลับมาตรวจสอบร่างอีกครั้ง ดวงตาของ Rasputin ลืมขึ้นทันที Rasputin พุ่งเข้าหายูซูพอฟด้วยความกลัวยูซูพอฟวิ่งหนีไป ส่วน Rasputin เลือดออกเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังสามารถคลานออกไปลานข้างนอกที่เต็มไปด้วยหิมะได้ ผู้ร่วมสมรู้ร่วมคิดอีกคนชื่อปูลิสเควิทไล่ตามเขาและยิงหลายนัด สองนัดแรกพลาดไป แต่อีกนัดเข้าที่หลังของ Rasputin แต่ถึงจะโดนยิงเขายังคงคลานต่อไปได้ โอ้ย ได้ยังไงเนี่ย ในที่สุดพวกเขาก็ยิงที่หน้าผากและโดนตีจนหมดสติ เพื่อความชัวร์พวกเขาใช้ผ้าห่อร่างและพันด้วยโซ่ จากนั้นโยนร่างทิ้งลงในแม่น้ำเนวาที่เป็นน้ำแข็ง 2 วันต่อมาร่างของเขาถูกพบ ใช่แล้ว ครั้งนี้เขาได้จากไปอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือการชันสูตรศพ พบว่ามีน้ำอยู่ในปอดของเขาและไม่พบพิษ นั่นหมายความว่า Rasputin ไม่ได้หมดลมหายใจเพราะสารพิษ หรือกระสุนปืน หรือการถูกทุบตี เขาลาโลกเพราะจมน้ำ แล้วการสังหาร Rasputin ช่วยรัสเซียรอดพ้นจากวิกฤตหรือไม่ คำตอบสั้นๆ ไม่ ด้วยความล้มเหลวของพระเจ้าซาร์นิโคลัสในสนามรบทำให้รัสเซียสูญเสียโปแลนด์ให้กับกองกำลังเยอรมัน และทหารรัสเซียประมาณ 800,000 นาย ถูกปลิดชีพโดยที่ไม่ได้ผลประโยชน์ทางดินแดนเพิ่มเลย แรงผลักดันนี้ทำให้เกิดวิกฤตอื่นๆขึ้นอีก เพียง 2 เดือนหลังจากการลอบสังหาร Rasputin ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1917 การปฏิวัติรัสเซียก็ปะทุขึ้น พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ถูกบังคับให้สละพระราชสมบัติ และระบบกษัตริย์ล่มสลาย และในค่ำคืนอันมืดมิดคืนหนึ่งในเดือนมกราคม ปี 1918 พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 พระนางอเล็กซานเดอร์ ลูกทั้ง 5 ถูกประหารในชั้นใต้ดิน ในเมืองเยกาเตอร์สเบิร์ก การปกครองของราชวงศ์โรมานอฟที่กินเวลา 300 ปีสิ้นสุดลง แทนที่ใหม่ด้วยชื่อสหภาพโซเวียต จักรวรรดิล่มสลาย แต่ Rasputin ล่ะ เขายังคงหลอกหลอนประวัติศาสตร์อยู่ แล้วเขาเป็นใครกันแน่ Rasputin มีพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งพระเจ้าจริงๆ หรือแค่เป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจและหลอกลวงทั้งจักรวรรดิ มาติดตามเรื่องราวกันต่อดีกว่า Rasputin นักบุญศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ควบคุมจิตใจอันชาญฉลาด โอเค มาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่า ว่าอะไรคือความลับเบื้องหลังปริศนาทั้งหมดนี้ มาเริ่มต้นกันด้วยสิ่งที่เห็นชัดเจนก่อน ชายชาวนาไซบีเรียที่ไม่อาบน้ำอย่างเขา สามารถสร้างเสน่ห์จนเข้าถึงพระราชวังที่หรูหราที่สุดในรัสเซียได้อย่างไร เขามีเขารุงรัง ผมมันเงา สวมเสื้อผ้าขาดและสกปรก พูดจาพึมพำแปลกๆ Rasputin ควรจะถูกไล่ออกทันทีที่เขาปรากฏตัว แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรเพราะเขากลายเป็นแขกผู้มีเกียรติในหมู่ชนชั้นสูง หรือว่าจะเป็นเพราะจังหวะเวลาที่ลงตัว เมื่อ Rasputin ปรากฏตัวขึ้น ชนชั้นสูงของรัสเซียในตอนนั้นกำลังหมกมุ่นในเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติพอดี แต่พวกเขาก็เบื่อกับอาจารย์ทางจิตวิญญาณที่แต่งตัวดูดี สิ่งที่พวกเขาต้องการคือความเร็วแบบไม่มีการตกแต่งใดๆ และ Rasputin ก็มาถึงด้วยท่าทีเหมือนเพิ่งคลานออกมาจากพายุหิมะไซบีเรีย ครึ่งหนึ่งยังคงป่าเถื่อนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แววตาที่ดุดันและหยาบกระด้างของเขากลายเป็นเอกลักษณ์ที่สังคมหันมากระหายประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงต้องการ และดวงตาที่สะกดจิตเหล่านั้น ใช่ มันไม่ใช่แค่ตำนาน พยานบอกว่าดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าอ่อนสว่างไสวและน่าหลงใหลอย่างน่าเหลือเชื่อ และผู้คนกล่าวว่าเขาสามารถเปลี่ยนจากความขี้เล่นไปสู่ความน่ากลัวสุดขีดในเวลาไม่กี่วินาที แม้แต่ศัตรูของเขายังยอมรับว่าไม่อาจละสายตาจากมันได้ ผู้คนในยุคนั้นบรรยายถึงเขาว่าเป็นเปลวไฟแห่งพลังงาน เขาสามารถเทศนาได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง และทำให้ทั้งห้องต้องตกตะลึงกับเสน่ห์ที่คาดเดาไม่ได้ และพลังงานของเขา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคืออะไร ใช่แล้ว การช่วยชีวิตอเล็กเซ ปรากฏว่าคำสาปแห่งราชวงศ์ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นโรคฮีโมฟีเลีย ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ที่อเล็กเซได้รับจากสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียพระย่าทวดของพระองค์ และแพทย์ของราชวงศ์ให้ยาแอสไพรินแก่อเล็กเซเพื่อบรรเทาอาการปวด ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันทำให้เลือดออกเพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยการสั่งให้แพทย์หยุดการรักษาทั้งหมด Rasputin จึงช่วยชีวิตอเล็กเซผู้เคราะห์ร้ายโดยไม่ได้ตั้งใจ บางคนเชื่อว่าเขาใช้การสะกดจิตหรือเทคนิคการสวดมนต์เพื่อความสงบแก่อเล็กเซและแม่ของเขาที่วิตกกังวล ความเครียดที่ลดลงหมายถึงความดันโลหิตที่ต่ำลงด้วย และเลือดจึงออกช้าลง บางคนเชื่อว่าเขาอาจใช้สมุนไพรแบบดั้งเดิมของไซบีเรีย ซึ่งคล้ายกับการที่ใช้รักษาม้าที่บาดเจ็บ ไม่มีหลักฐานยืนยันทฤษฎีนี้ แต่ก็สอดคล้องกับนิทานพื้นบ้าน ตอนนี้มาถึงปริศนาที่ใหญ่ที่สุดไซยาไนด์ทำไม Rasputin ถึงรอดจากการกินเค้กและไวน์ที่ผสมไซยาไนด์ในปริมาณมากพอที่จัดการผู้ชายได้หลายคนได้ การชันสูตรพลิกศพไม่พบพิษในร่างกายของเขา เป็นการปกป้องจากพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันเหนือธรรมชาติของเขา อาจจะไม่ใช่ก็ได้ งานวิจัยในภายหลังจากสถาบันพิษวิทยาของรัสเซีย เปิดเผยว่ากระเทียม ใช่แล้ว กระเทียมธรรมดานี่แหละ สามารถลดผลกระทบของพิษไซยาไนด์ได้ถึง 50% และ Rasputin เขากินกระเทียมตลอดเวลา เพราะว่ากระเทียมมันเป็นส่วนหนึ่งของอาหารแบบชาวนาอย่างเขา นอกจากนี้ไซยาไนด์สามารถสลายตัวได้เมื่อได้รับความร้อน ดังนั้นหากเค้กถูกอบหลังจากที่วางยาพิษ สารพิษอาจถูกกำจัดได้ หรือบางทีหนึ่งในผู้ร่วมสมรู้ร่วมคิดอาจจะขี้ขลาดและเปลี่ยนอาหารที่มีพิษออกไป ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ดูเหมือนเป็นปาฏิหาริย์น่าจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์บ้างแล้ว แม้หลังจากที่ Rasputin จากไปแล้ว อิทธิพลของเขาก็ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน มากถึงขนาดที่รัฐบาลปฏิวัติชุดใหม่ ได้ขุดร่างของเขาขึ้นมา และเผาในวันที่ 11 มีนาคม 1917 พวกเขากลัวว่าหลุมฝังศพของเขาจะกลายเป็นศาลเจ้า พวกเขามอง Rasputin เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของความทุจริตของจักรวรรดิ ถึงแม้จะมีความพยายามทุกวิถีทางที่จะลบเขาออกไป แต่ตำนานของ Rasputin ก็ไม่เคยยอมตายไปกับเขาด้วย วันนี้เรื่องราวของเขายังคงมีชีวิตอยู่ในหนังสือ ภาพยนตร์ หรือแม้แต่มีม รวมถึงในรูปแบบของของที่ระลึกความยาว 30 เซนติเมตรที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวในเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เราจะปล่อยให้คุณค้นหาใน Google เอง แล้วหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ เพื่อนๆคิดอย่างไร Rasputin เป็นนักบุญศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังการรักษาจริงๆ หรือเป็นนักต้มตุ๋นที่เก่งกาจรู้วิธีการอ่านบรรยากาศของผู้คนกันแน่ ขอบคุณที่รับชม คุณอยากให้เราสำรวจบุคคลทางประวัติศาสตร์ที่ลึกลับท่านไหนอีกบ้าง แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลย